ต่อที่ข้อ A สองศูนย์สามหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่า มี ดี เอ็น เอ อยู่สองสายนะแล้วก็ โจทย์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสาย ดี เอ็น เอ ไปเรื่อย จนสุดท้ายเนี่ยเขาให้ปริ้นสาย ดี เอ็น เอ ทั้งสองสายเนี่ยที่มันโดนเปลี่ยนแปลงแล้ว นะ แล้วก็ ถามว่ามีอยู่กี่ตัวใน ดี เอ็น เอ เนี่ยที่มันไม่เข้าคู่กันโดย A เนี่ยต้องคู่กับ T C ต้องคู่กับ G นะ อ่านี้ input ตัวอย่าง อันนี้ก็บอกว่ามี ดี เอ็น เอ อยู่ห้าตัวนะ มี อ่าอันนี้ก็คือสายแรกนะมีอยู่ห้าตัวสายสองก็ห้าตัวนะ อันนี้ก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามครั้งก็คือ หนึ่งเนี่ยหมายความว่าเปลี่ยนสาย ดี เอ็น เอ อันแรก ส่วนสองเนี่ยหมายถึงเปลี่ยนสาย ดี เอ็น เอ อันที่สอง นะ ตัวที่สองเนี่ยหมายความว่า เปลี่ยนสาย ดี เอ็น เอ ตัวนั้นน่ะใน index ไหน นะโดยตัวแรกเนี่ยคือศูนย์ อันเนี้ย อันเนี้ยหมายความว่าไงนะก็คือ เปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของตัวแรกเนี่ย index สามเนี่ย เป็น A นะก็คืออันนี้ใช่ไหมเปลี่ยนจาก C เป็น A นะ ก็ เป็นงี้ใช่ไหม เนี่ยผลลัพธ์ก็เลยออกเป็นงี้ นะ อ่ะอันนี้ก็บอกว่าเปลี่ยน ดี เอ็น เอ สายที่สองเนี่ย index ศูนย์เนี่ยเป็น C นะเนี่ยเปลี่ยนเป็น C เห็นไหม นะเป็น C สุดท้ายเนี่ยหลังจากการเปลี่ยนไปเท่านี้ครั้งเนี่ยนะเปลี่ยนไปสามครั้งเนี่ย เขาให้ print ดี เอ็น เอ ทั้งสองสายออกมานะแล้วถามว่ามีอยู่กี่ตัวใน ดี เอ็น เอ สองสายนี้เนี่ยที่มันไม่เข้าคู่กัน อันนี้ก็ตอบห้าเลยถูกไหมก็คือทุกคู่ไม่เท่ากันเลย แบบไม่ใช่ไม่เท่ากันไม่เข้ากันเลยนะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าจะเข้าเนี่ยคือ A ต้องคู่กับ T C ต้องคู่กับ G นะอันเนี้ย A กับ C เนี่ยไม่ใช่แล้ว T กับ T ก็ไม่ใช่ถูกไหม T กับ C ก็ไม่ใช่ A กับ C ก็ไม่ใช่ G กับ A ก็ไม่ใช่เลยตอบ ห้าคู่เนี่ยไม่ใช่ทั้งห้าคู่เลย นะ ไม่ใช่ทั้งห้าคู่เลย คราวนี้เนี่ย ก็ง่ายๆเนาะไล่จากโค้ดเอานะ อันนี้ก็ เอ่อ ประกาศ string เอ บี นะ แล้วก็รับ character แล้วก็มาต่อท้ายใน string A ไปเรื่อยนะอันนี้ก็ string B ไปเรื่อย นะ อันนี้ก็ รับว่าเปลี่ยนมากี่ครั้งนะ t ครั้งใช่ไหม อันนี้ก็รับมาว่าเปลี่ยนไป t ครั้ง อ่ามันก็มีอยู่สองโหมดนะโหมดหนึ่งคือเปลี่ยนตัว A ถูกไหมเปลี่ยน string ตัว A โหมดสองก็คือ เปลี่ยน string ตัว B นะอ่าก็เปลี่ยนใน index idx นะ เปลี่ยนใน index นั้นเนี่ยเป็นตัว C นะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยอย่างนี้นะ ตามนี้ คราวนี้เนี่ย <coughs> ก็ print string ที่โดนเปลี่ยนแปลงแล้วออกมา ใช่ไหมอ่าจากการเปลี่ยนทีครั้งเนี่ยออกมานะทั้งสอง string เลย คราวนี้เนี่ยพี่ก็แค่ map เว้ย map ว่า นี่ถ้า map ตัว A นะต้องได้ออกมาเป็นตัว T ถ้า map ตัว T นะต้องออกมาเป็นตัว A map ตัว C นะต้องออกเป็นตัว G และ map ตัว G นะต้องออกเป็นตัว C คราวนี้เนี่ยพี่ก็แค่ไล่โดยยึด A เป็นหลักว่า อ่าไล่ parallel ไปเลยนะ ก็คือ map A index นี้เนี่ย มันได้เป็น B หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็น B แสดงว่ามันไม่คู่กันถูกไหมตามเนี้ย นะ ก็คือ map character A ใน index นี้เนี่ย ได้เท่ากับ B ใน index นั้นที่มันคู่กับ A ใน index นี้หรือเปล่านะ ถ้ามันไม่คู่เนี่ย ก็คือไม่เป็นตาม list นี้เนี่ยนะ จากการ map นี้เนี่ยนะ ก็นับถูกไหม แล้วสุดท้ายก็ปริ้นที่ไม่ตรงคู่ออกไปใช่ไหม นะ ประมาณนี้ครับผมข้อนี้